อยู่สบายตายสงบงบไม่บาน เป็นคอนเซปต์ของโครงการรามา-ธนารักษ์นะคะ ซึ่งเป็นที่พักผู้สูงอายุแบบครบวงจรเลย ตั้งอยู่ที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการเลยบางปูไปหน่อย โดยทั้งโครงการเนี่ยมีพื้นที่กว่า 72 ไร่ก็แบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ มีส่วน Nursing Home Zone Senior Housing Zone ซึ่งอันนี้จะเป็นการพัฒนาเฟสแรก แล้วก็ส่วนที่เป็น Hospice Care นะคะ ก็คือเป็นแบบดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนาะ เอามาที่เฟสแรกก่อน โดยนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 1.82 ล้านบาทค่ะ เป็นขนาดห้อง 31.71 แล้วก็ไล่ขึ้นไปล้านเก้า 2 ล้าน 2 ล้านกว่านะคะ โดยไม่ว่าจะเป็นราคามากกว่านี้เนี่ย ก็เป็นรูปแบบเดียวกันก็คือ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ก็คือพวกไซส์ที่ 2 ล้านกว่า 2 ล้าน8เนี่ย ก็คือขนาดห้องจะใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าก็เป็น layout แบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเหมือนกัน อย่าง 2 ล้าน8เนี่ย ก็มีขนาดอยู่ที่ 45.72 ตารางเมตรนะคะ แล้วเห็นเขาลงในเว็บนะคะว่า type ที่ 2.99 ล้านเนี่ยพื้นที่ 49.66 เนี่ย ซึ่งมีเพียงทั้ง 14 ห้องในโครงการนะคะ ก็คือถูกจองสิทธิ์เต็มแล้ว แล้วก็นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ย ทุกเดือนนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนกลางเนี่ย เพื่อบำรุงรักษาอาคารนะคะ อยู่ที่เดือนละ 2,000 บาท ชำระเป็นรายปี กำหนดล่วงหน้า 3 ปีนะคะ และนอกจากนั้นก็คือยังมีค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพของผู้อยู่อาศัยอีกเดือนละ 2,000 บาทต่อท่านนะคะ แล้วก็ชำระเป็นรายปีล่วงหน้า 1 ปี หมายความว่า 1 ห้องถ้าอยู่ 2 ท่าน ปู่ย่าอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ก็คือ 4,000 บาทนะคะ สำหรับ 2 ท่าน นอกจากนั้นนะคะ ผู้สูงอายุที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ย จะต้องเปิดบัญชีเงินฝากกับธนาคารที่เป็นพันธมิตรกับโครงการนะคะ โดยจะต้องมีเงินฝากประจำ 300,000 บาท เพราะว่าเป็นทุนสำรองในการดำรงชีพขณะอยู่ในโครงการเท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขกันว่าต้องเป็นผู้สูงอายุแบบไหนถึงจะเข้าร่วมโครงการจองสิทธิ์พักอาศัยที่นี่ได้นะคะ 1 ก็คือจะต้องเป็นผู้ที่อายุ 58 ปีขึ้นไปอย่างที่บอกไปตอนต้น แล้วก็ต้องตรวจสุขภาพด้วยนะคะ ก่อนเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่สามารถโชว์หลักฐานได้ว่ามีรายได้หลังเกษียณเนี่ยอย่างน้อย 30,000 บาทถ้วนต่อเดือนนะคะ โดยก็อาจจะมาจากเงินบำนาญ เงินฝาก เงินออม หรือว่าเงินที่บุตรหลานให้นะคะ ก็โชว์ statement ให้เขาดูไป แล้วก็ การอยู่อาศัยที่นี่เนี่ย สมมติว่าอยู่ๆไปแล้วคุณเสียชีวิต หรือว่าคุณ ป่วยหนักกว่าเดิม ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ก็จะถูกย้ายออกไปสู่โซนที่เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ ซึ่งอยู่ในโครงการเดียวกันนั่นแหละ แล้วก็สมมติว่าอยู่ๆไปไม่อยากอยู่แล้ว อยากจะย้ายกลับไปอยู่กับลูกหลาน หลานเพิ่งเกิดหรือหลานเดินได้แล้ว ก็เขาก็จะคืนเงินให้ตามคำนวณตามระยะเวลาที่ตกลงกันไว้ในตอนต้นนะคะ แล้วก็จะคืนเงินก็ต่อเมื่อมีผู้ป่วย เอ้ยไม่ใช่ มีผู้สูงอายุรายใหม่เนี่ยเข้ามาอยู่แทน แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Dad Asset นะคะ DADAWSSET asset.com ค่ะ ซึ่ง That Asset เนี่ยก็คือเป็น developer ของกรมธนารักษ์เนาะ ซึ่งกรมธนารักษ์คือใคร กรมธนารักษ์ก็คือคนที่กำหนดราคาประเมินที่ดินราชการที่อัปเดตทุกๆ 3 ปีนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีที่ดินในมือเยอะมาก แล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ที่มีที่ดินในมือกลางเมืองเยอะ ถ้าเกิดว่าการเคหะมาจับมือนำที่ดินของ 2 หน่วยงานนี้แล้วพัฒนา affordable housing ให้บ้านกลางเมือง มีราคาที่จับต้องได้ง่ายมากขึ้นก็จะดีมากเลย ฝากด้วยนะคะ การเคหะ พอไปดูการเคหะของสิงคโปร์แล้วรู้สึกว่าทำไมเขา active จังเลย HDB ของสิงคโปร์นะคะ แต่พอมาดูการเคหะประเทศเราอ๋ออยู่นอกเมืองทั้งนั้นเลยบ้านที่พัฒนา